ห้า การตอบคำถามแบบคนฉลาด การตอบคำถามอย่างคนฉลาด ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องมีคำตอบทั้งหมดเสมอไปนะครับ แต่มันเกี่ยวกับวิธีที่คุณจัดการกับคำถามต่างหาก มีส่วนร่วมกับผู้ถาม และให้คำตอบที่รอบคอบ มันมีอะไรมากกว่านั้น อย่างแรก คุณต้องฟังอย่างกระตือรือร้นและเข้าใจคำถามอย่างถ่องแท้ก่อนก่อนที่คุณจะคิดและจะตอบมัน คุณต้องฟังอย่างถ่องแท้ การฟังอย่างกระตือรือร้นและฟังอย่างถ่องแท้นั้นมันคือการฟังคำถาม แล้วคุณต้องทำความเข้าใจกับบริบทของมัน ว่าผู้ถามเนี่ยกำลังต้องการอะไรอยู่ แม้แต่การสังเกตข้อความรอง การตอบสนองที่ชาญฉลาดนั้นมันเกิดจากสิ่งที่เราจะบอกว่าความเข้าใจที่ชัดเจนในสิ่งที่กำลังถามอยู่ ซึ่งหมายว่าคุณอาจจะต้องถามกลับนะครับ เพื่อชี้แจงหรือถอดคำถามเพื่อให้แน่ใจว่าคุณกำลังจะตอบให้ถูกคำถาม ไม่ใช่คำพูดที่คุณตอบไปเลยข้อที่สองเนี่ยใช้เวลาสักครู่เพื่อกำหนดความคิดของคุณ คนฉลาดจะรู้ว่าการหยุดคิดก่อนตอบ มันสามารถเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังได้ และใช้เวลานี้ในการรวบรวมความคิดจัดโครงสร้างของคำตอบคุณให้ดี การหยุดชั่วคราวเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณถึงการไตร่ตรอง และแสดงให้เห็นว่าคุณกำลังพิจารณาคำถามนั้นอย่างจริงจัง ในความเงียบนิดนิดสั้นๆเนี่ยมันประมวลผลแล้วคุณก็รวบรวมความคิดทั้งหมดก่อนที่คุณตอบแล้วคุณจะตอบแบบชาญฉลาดได้ครับข้อสามคุณตอบด้วยความมั่นใจและความอ่อนน้อมถ่อมตน เมื่อคุณตอบสนองเนี่ยให้คุณตอบสนองด้วยความสมดุลระหว่างความมั่นใจและความอ่อนน้อมถ่อมตน มั่นใจในความรู้ที่คุณมี แต่ก็เต็มใจที่จะยอมรับเมื่อคุณไม่มีคำตอบ คุณจะต้องมีความฉลาดในการยอมรับขีดจำกัดของความรู้ของคุณ และแสดงให้เห็นว่าคุณกำลังปรารถนาที่จะค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมจำไว้นะครับว่าคนฉลาดเนี่ยคือคนที่เรียนรู้และพัฒนาอยู่ตลอดเวลา ข้อสี่ เวลาตอบตอบให้กระชับและตรงประเด็น กระชับและตรงประเด็นคือจุดเด่นของการสื่อสารที่ชาญฉลาด ตอบคำถามให้ตรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ลุงตี่ว่ามันไม่ใช่ง่ายนะครับ แต่มันเกี่ยวกับความชัดเจนแม่นยำและมันก็เกี่ยวข้องกับหลายๆเรื่องด้วยกัน ห้า คุณอาจจะใช้หลักฐานและตัวอย่างทุกครั้งที่เป็นไปได้ ให้สำรองคำตอบของคุณด้วยหลักฐานตัวอย่างหรือการเปรียบเทียบที่คุณสามารถจะช่วยให้คุณเนี่ยอธิบายประเด็นของคุณได้อย่างชัดเจน สิ่งนี้จะได้เห็นว่าคำตอบของคุณไม่ได้อิงตามความคิดเห็นของคุณเท่านั้น แต่ยังอิงตามข้อเท็จจริง หรือประสบการณ์ที่คุณมี นอกจากนี้ยังทำให้คำตอบของคุณนั้นเชื่อมโยงและเข้าใจง่ายขึ้นด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความลึกในความคิดของคุณ ในการเดินทางของการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยนะครับ วิธีที่เราตอบคำถามและบ่งบอกถึงความเข้าใจสติปัญญาและอุปนิสัยของเราเนี่ยมันเกิดจากการฟังอย่างกระตือรือร้น ใช้เวลาคิดสักครู่หนึ่งก่อนที่จะตอบสนอง และตอบสนองด้วยความมั่นใจและความอ่อนน้อมถ่อมตน กระชับและใช้หลักฐานให้เป็นประโยชน์ เราไม่เพียงแต่ตอบคำถามได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่านั้น แต่เรายังแสดงให้เห็นถึงความฉลาดทางอารมณ์ ความฉลาดทางจิตใจของเรา และอุปนิสัยที่ลึกซึ้งของเราด้วยนะครับ ในขณะที่เราใช้เทคนิคเหล่านี้เราไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงการสนทนาของเราเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเชื่อมต่อของเราเนี่ยกับคนรอบข้างด้วย ส่งเสริมความมีชื่อเสียงของความรอบคอบของคุณสิครับ ความเฉลียวฉลาดของคุณสามารถแสดงออกได้ ดังนั้นครั้งต่อไปก่อนที่คุณจะตอบอะไรเมื่อคุณถูกถามเนี่ยนะครับ ให้คุณคิดว่าเป็นโอกาสในการใช้เทคนิคในการตอบคำถามแบบฉลาด ที่ลุงตี่ได้ ลองทดลองนำมาใช้แล้วนะครับการเรียนรู้เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่จะดียิ่งกว่าหากคุณได้เรียนรู้ด้วยตัวเองและคุณอาจจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนที่ประสบความสำเร็จลุงตี่ก็มีอีกหลายกลยุทธ์เลยสำหรับการบริหารแบบเจาะลึกในแบบฉบับของลุงตี่โดยเฉพาะมันจะอยู่ในหลักสูตร แปด เอ็กซ์ เวล ที่ลุงตี่มีหากคุณสนใจอยากเรียนรู้ก็ทักทายกันเข้ามาเนื้อหาต่างๆนี้ลุงตี่ยินดีถ่ายทอดให้มันมีความรู้มากมายหลายอย่างติดตามช่องลุงตี่ไว้แล้วคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆที่ลุงตี่อยากมาเล่าให้ฟังอีกอยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO.